ถิ่นวีรชนคนกล้า ผู้ล่าพระนอน น้ำกระฉ่อนช่อนแม่ลา เทศกาลกินปลาประจำปี สิงห์บุรีเป็นจังหวัดหนึ่งที่ตั้งอยู่ในภาคกลางของประเทศไทย ในอดีตเคยเป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ โดยเป็นที่ตั้งของค่ายบางระจันในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย
ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่จังหวัดสิงห์บุรี ถิ่นวีรชนคนกล้า จังหวัดสิงห์บุรีมีแหล่งท่องเที่ยวหลายแห่งที่น่าสนใจ เช่น วัดพระนอนจักรีวรวิหาร วัดพิกุลทอง หรือวัดหลวงพ่อแพร นอกจากนั้นเรายังมีค่ายบางระจันจะได้มากราบพระที่วัดโพเก้าต้น เมืองประวัติศาสตร์ ครั้งกรุงศรีอยุธยา หลวงพ่อธรรมโชติสระน้ำศักดิ์สิทธิ์ นอกจากนั้นยังขอเชิญชวนทุกท่านมาเยี่ยมชม อนุสาวรีย์วีรชนค่ายบางระจัน ตลาดไทยย้อนยุคบ้านละจันตั้งอยู่ภายในวัดโพเก้าต้น มีของขายมากมายให้ท่านได้เลือกจับจ่าย จึงขอเรียนเชิญทุกท่านมาเที่ยวจังหวัดสิงห์บุรี ซึ่งการเดินทางสะดวกสบาย ใกล้ถนนสายเอเชีย ก็ขอทุกท่านได้มาเที่ยวจังหวัดสิงห์บุรีของเราขอบคุณมากครับ
และในวันนี้จังหวัดสิงห์บุรีกำลังจะเป็นสถานที่จัดการแข่งขันในศึกมวยบางระจันการกุศลณตลาดไทยย้อนยุคบ้านบางระจันโดยสมาคมกีฬามวยไทยวัฒนธรรมร่วมกับชาวจังหวัดสิงห์บุรีขอเชิญชมได้ณบัดนี้